อ่ะมาอีกแล้วนะครับผมสำหรับโจทย์เลขยกกำลังที่ซ้อนกันไปเรื่อยๆเนาะอย่างข้อนี้ก็คือสี่ยกกำลังสองกำลังสองกำลังหนึ่งกำลังห้ากำลังหกเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะครับอ่ะวิธีคิดอย่างที่เคยสอนไปแล้วนะครับสามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เนาะก็คือถ้าเป็นแบบนี้เราจะต้องยกกำลังจากข้างบนลงมาข้างล่างถูกไหมครับนะอ่ะเสร็จแล้วข้อนี้มันเริ่มที่อะไรฮะเราต้องมาคิดห้ากำลังหกก่อนถูกไหมโอ้เลขเยอะเลยนะครับตรงนี้เราปิดเอาไว้ก่อนในใจก็ได้นะเพราะเราสังเกตเห็นไหมว่าเป็นไงครับมันมีหนึ่งอยู่ตรงนี้นะห้ากำลังหกคิดเลขเป็นได้เท่าไหร่ไม่รู้ล่ะเลขเยอะมากๆเลยนะครับแต่หนึ่งยกกำลังอะไรก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งเสมอถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นก้อนนี้ก็จะมีค่าเป็นหนึ่งนั่นเองโอเคไหมเพราะฉะนั้นห้ากำลังหกเราไม่คิดเสียเวลานะโจทย์ตั้งใจมาให้หลอกให้เราบางคนไปนั่งคิดอยู่นะครับแต่ถ้าสังเกตว่าฐานของมันคือหนึ่งนะเพราะฉะนั้นหนึ่งยกกำลังอะไรได้หนึ่งเสมอเลยเพราะฉะนั้นก้อนนี้ทั้งก้อนที่วงไว้ก็คือมีค่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยกลายเป็นสี่กำลังสองกำลังสองกำลังหนึ่งนั่นเองนะครับอ่ะเราก็คิดต่อสองกำลังหนึ่งก็ได้สองนะสองมากำลังสองได้สี่เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วโจทย์ก็คือสี่กำลังสี่นั่นเองถูกไหมมันคือสี่กำลังสี่นะครับปรากฏว่าไม่มีในช้อยเนาะเราก็ต้องเป็นไงมีการจัดรูปต่อนะครับฐานที่เป็นสี่มันสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นฐานสองได้ถูกไหมครับเนาะโดยที่สี่ก็คือสองกำลังสองนะครับสองกำลังสองก็จะกลายเป็นสองกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสี่เนาะอย่าลืมนะสมบัติว่า a กำลัง m ทั้งหมดกำลัง n จะเท่ากับ a กำลัง m คูณ n เอาเลขชี้กำลังมาคูณกันนะครับเพราะฉะนั้นสองกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสี่มันก็คือสองกำลังสองคูณกับสี่นั่นเองนะเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือสองกำลังแปดนะครับเนาะที่ตรงกับช้อยก็คือช้อยข้อคอควายนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลาทำโจทย์บางครั้งเราอาจจะต้องมีการสังเกตเล็กๆน้อยๆก่อนนะก่อนจะลงมือทำนะครับไม่งั้นบางทีอาจจะเสียเวลากับการทำโจทย์ไปเนาะและทำให้เราข้อสอบได้ไม่ทันนั่นเองนะครับ